สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่วิเคราะห์โลเทพราบานท่าคอมและบิตคอยน์วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะได้ ที่คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning อยู่ที่ ยูโรนะครับยูโรเนี่ยจะเห็นว่าราคามันค่อนข้างที่จะ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือราคามันไม่หลุด บริเวณตรงนี้ครับ ไม่หลุดตรงนี้ ถึงตรงนี้ ทำให้ราคา rebound กลับขึ้นมาไม่ได้ทำ low ใหม่นะครับซึ่งแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะไปต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ด สองเก้าศูนย์ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้า ขึ้นไปต่อได้เนี่ยมีโอกาสที่จะ ไปถึงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์เก้า นะครับผม ประมาณนี้นะครับ <coughs> มาดูที่ ปอนด์กันบ้างนะผมปอนด์จะเห็นว่า ราคาเนี่ยมันไม่ลงมานะ มันไม่ลงมาที่โลนี้นะแต่มันตั้งฐานขึ้นที่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งถ้าดูในสี่ชั่วโมงเลยแล้วก็ยังไม่เห็นองค์ประกอบในการขึ้นได้นอกจากตรงนี้นะ นอกจากตรงนี้ โอ้ถ้าเราดูตรงนี้ก็ถือว่า เป็นตัว โอเคอยู่นะ demand นะเป็น demand ที่ดีนะเพราะว่า ตรงนี้มันเบรกนะมันเบรกตรงนี้ด้วยนะ เพราะงั้นถ้าตรงนี้จะขึ้นมาก็ต้องลุ้นที่ ตรงบริเวณตรงนี้นะที่ high เดิมนะ เนี่ย <coughs> เนี่ย ตรงนี้เปิดซื้อได้นะ เปิดซื้อได้นะก็ stop loss อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ดูที่พี่ทองนะพี่ทองจะเห็นว่า ราคาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ ร่วงลงมานะ ร่วงลงมาที่ตรงบริเวณ หนึ่งเก้าสามสี่ แล้วก็ลุ้นว่าถ้าหลุดก็อาจจะหลุด ลงต่อเลยมาที่ หนึ่งเก้าสองสามนะครับ แต่ก็ ต้องลุ้นด้วยนะถ้าเกิดว่าหลุดที่หนึ่งเก้าสองสามเนี่ย อาจจะลงต่อมาที่หนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับ แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์ห้าผมประมาณนี้นะครับ สำหรับทองคำนะครับแต่ก็ต้องลุ้นนะครับถ้ายืนที่หนึ่งเก้าสองสามได้เนี่ยอาจจะ กลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นมาที่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะหนึ่งเก้าสี่เจ็ดตรงนี้เนาะ ตรงขึ้นมานี่ก่อนนะขึ้นมานี่ก่อน หรือว่าจะ rebound กลับขึ้นไปในตอนนี้เลยก็ได้ ถ้า rebound กลับขึ้นไปเลย ตอนนี้ก็จะขึ้นไป หนึ่งเก้าห้าห้านะครับผม ดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin จะเห็นว่า เอ่อทรงตัวนะครับใน สามหมื่นหกพัน นะครับในบริเวณ สามหมื่นหกพัน แล้วก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาบ้างที่ สามหมื่นหกพันสาม สามหกสามสี่ห้า นะครับตอนนี้ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ อาจจะย่อลงมาประมาณห้าร้อยเหรียญนะครับผม แล้วก็ถ้าย่อลงหลุดตรงนี้ก็ มีโอกาสที่จะลงต่อไปที่ สามสี่หกสองสาม นะครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับ Bitcoin และสามคู่นะครับสำคัญอะไรที่อยากจะเรียนการเทคนิคกับจันเปิ้ล ติดต่อจันเปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันก่อนเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ